ไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไปแล้ว แปลงสามไปแล้ว ถอนสวยเกิน
โดนแล้วครับมาอีกตัวนะครับผมสำหรับผลงานของอ่างแปลง 3ตัวนี้เป็นตัวที่3ของอ่างแปลง3นะครับแล้วก็เป็นตัวที่6 ของผมนะครับ
โดนแล้วครับหนึ่งตัว โหออกดี
ในฤดูกาลนี้นะครับ
ตอนนี้คันอยู่กลางอ่างเลยนะครับเพิ่งเปิดไฟไม้แรกเลยเนี่ย จังหวะปิดกล้องพอดี เลยไม่เห็นตอนถอนเลย มันอ้อมไปนู่นว่ะ ลืมไหมลืมเห็น งานเข้า มันจะกดกล้องอยู่ แถวนู้นเป็นป่าหญ้า
เวลาตอนนี้ประมาณสัก 6:30 นนะครับผม ปลายี่สกแปลง3นะครับชอบมาตอนนี้เลยนะครับตอนเย็นๆใกล้ค่ำนะครับ ตอนนี้ปลาวิ่งออกไปด้านซ้ายนะครับซึ่งด้านซ้ายก็จะเป็นหญ้านะครับป่าหญ้าที่น้ำท่วมขึ้นนะครับ
มันไปทางโน้นไม่ได้มันไปทางโน้นไม่ได้เป็นหญ้า ไม่งั้นจะได้เยอะในน้ำ <laughs> มาดีๆอย่าไปอย่าไป โอ้ยอันตรายแล้วนี่ ใช้ลงน้ำ
ตอนนี้ผมต้องลงจากเก้าอี้นะครับเพื่อลงมาเยื่อปลาในน้ำนะครับเพราะว่าปลายังพยายามจะไปด้านซ้ายนะครับ
เข้าตรงนั้นอะ
ด้านซ้ายเป็นป่าหญ้านะครับ
เข้าตรงนั้นอันตราย
จังหวะนี้ผมพยายามจะตึงสาย safe นะครับตรึงไว้นะครับเพื่อให้ปลามันเลี้ยวออกทางด้านขวานะครับผม
เข้าตรงนั้นอันตรายมากออกไปออกไปออกไป
การที่ทำแบบนี้ก็เสี่ยงมากเลยนะครับเสี่ยงที่ปลาจะดึงสายเอ็นขาดได้นะครับ
มา โอเค
แต่ครั้งนี้นับว่าโชคดีของผมนะครับผมที่ปลามันเลี้ยวออกทางด้านขวานะครับ
<laughs> ลงต้องลงบัลลังก์แล้ววันนี้ตรงนั้นเป็นหญ้าเยอะจัด
ใกล้จะได้จับคันแล้วครับ ครั้งนี้ผมต้องจับคันครั้งเดียวนะครับแล้วก็ต้องเยื่อปลาให้ยอมภายในไม้เดียวด้วยนะครับเพราะว่าเราตึงสาย safe ไว้บ่อยครั้งนะครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตะขออาจจะหลวมได้นะครับ อาจจะทำให้ปลาหลุดได้นะครับ
ปล่อยไม่ได้แล้วนะมันปล่อยไม่ได้แล้วนะ โอ้โห
การทิ้งคันไม้เดียวนะครับแล้วก็เยื่อจนจบนะครับเยื่อจนให้ปลายอมภายในไม้เดียวนะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับตอนนี้แขนผมแทบจะยกไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้
โอ้โห
เหนื่อยมากเลยครับ
น่าจะอยู่แล้วแต่มันยังไม่ยอม <laughs> ยังไม่ยอมเชิดหัวมันถอนไปทีนึงผมสับไม่โดน ถอนที่ครั้งที่สองโดนเลย แรงดีไม่มีตก
ครั้งนี้เราอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่าจะได้เห็นตัวปลานะครับผมเพราะว่าปลายังแรงดีมากเลยนะครับ แรงมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมปวดแขนไปหมดแล้วครับตอนนี้
มุมนี้สวยกว่าพี่
ครับผม มันยอมแล้วแต่ยังไม่ขึ้น ต้องเดินไปหาสวิง น้ำต้องออกทางนี้ก่อน โอเคไม่ใหญ่นะแต่มันแรงดีมากเลยอะ ไซส์น่าจะ 3-4 โลเองอะ แรงดีมาก
ไม่ยอมให้เลยครับ
ไม่ยอมเลยไม่ยอมขึ้นน้ำเลยอะ
หัวยังไม่ลอยเลยครับ
หัวไม่ขึ้นเลย ไซส์น่าจะไม่ใหญ่ ถอยหน่อยถอยหน่อย ไม่ใหญ่ เรียบร้อย
นิดนึง
โอ้ ไม่เข้าไม่เข้า หมดแรง
แขนล้าเลยครับ
แขนล้าแล้ว โอ้นานมากตัวนี้ เหนื่อย เราก็หมดแรง ปลาก็หมดแรง
ระวังข้างบนครับพี่
ไม่เป็นไร ตัวนิดเดียว หมดแรงแล้ว
3-4 มีครับ
ครับน่าจะ 3-4 โล โอ้
ไม่ให้หัว
มองไม่เห็นหัวมัน หันหน้ามา
จังหวะนี้แหละครับ
หงายแล้วคราวนี้
หายละยอมแล้ว
ยอมแล้ว โอเค โอ้โห แย่
เป็น10 นาทีครับ สู้กัน
โอ้น่าจะมาสัก4 โลกว่า4 โลหน่อย
แสนสวยครับตัวแดงแป๊ดเลย
โอ้จะเหนื่อยมากเลย ไม่ไหว เหนื่อย แรงมาก โอ้ คนก็หมดแรงโอ้มันเกี่ยวสอง มันเกี่ยวสองขอ นี่เกี่ยวตรงนี้ตัว มันก็เลยเยอะยากไงมันหนัก ไปยังครับ เรียบร้อยครับผมตัวนี้เป็นตัวที่6ตัวที่3ของอ่างแปลง3 โอเคครับผมขอบคุณครับ